ฮัลโหล เมื่อไหร่จะกลับบ้านคะ นานแล้วนะ ที่ฟ้าไม่ได้เห็นหน้าพี่ม่อนเลย จะให้ฟ้าคุยแต่กับโทรศัพท์ อย่างนี้อีกนานไหม ถ้าพี่ม่อนไม่ห่วงน้อง แต่ก็อยากให้พี่ม่อนรู้ไว้นะ ว่าฟ้าห่วงพี่ม่อนมาก พอเลย พอเลย เหตุผลเดิมๆอีกแล้ว แล้วก็ต้องเป็นฟ้าอีกใช่ไหม ที่ยอมรับเหตุผล จนต้องทำตามในทุกครั้ง และทุกอย่างที่พี่ม่อนล้วนแล้วแต่เสาะหามาให้ฟ้าต้องยอมรับเสมอๆ ถึงแม้จะไม่เต็มใจก็ตาม ถ้าพี่ม่อนจะยังยืนยันคำเดิมอยู่อีก งั้นฟ้าจะวางสายแล้วนะคะ ต่อนนี้ไปพี่ม่อนก็ไม่ต้องโทรศัพท์มาหาฟ้าอีก ฟ้าจะไม่คุยด้วยแล้ว โป้งพี่ม่อนแล้ว และถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป ฟ้าจะตัดพี่ตัดน้องกับพี่ม่อนเลยนะ นอกจากว่าจะกลับบ้านแล้วมาคุยกับฟ้าให้รู้เรื่อง เสียงการสนทนาจบลง พร้อมกับการกดปิดโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในมือ นิ้วเรียวออกแรงกดปุ่ม มากกว่าปกติ สาวน้อยผมยาวสลวย ใบหน้าจิ้มลิ้มรูปไข่ ผิวขาวใส ราวกับไข่ปอก บูดบึ้งบอกบุญไม่รับสักเท่าไหร่ ชุดนอนตัวบางไม่สามารถคลายความรุ่มร้อนที่อยู่ในใจลงได้ แม้แต่น้อย นานเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่ได้พบเจอหน้าคนปลายสาย ได้แต่พูดคุยติดต่อผ่านอุปกรณ์สื่อสารมานานเป็นปีๆ ซึ่งนั่นมันก็ไม่ได้ทำให้ความคิดถึงน้อยลงไปได้เลย หัวใจดวงน้อยสุดแสนจะอ้างว้างมานานแสนนาน ม่านฟ้ารู้ดีว่าชีวิตของคนคนหนึ่ง ความรับผิดชอบเป็นเรื่องแรกๆที่ควรจะเลือกทำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่หรือสิ่งต่างๆที่เลือกทำ ทุกอย่างถ้าปราศจากความรับผิดชอบแล้ว ต่อให้ผลงานประจักษ์ออกมาในรูปแบบไหน ความรู้สึกในหัวใจ ต้องยอมรับและเข้าใจมันให้ได้ ม่านฟ้ายอมรับกับตัวเองว่า ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ จนให้สิ่งนั้นให้ผลลัพธ์ในทางตรงกันข้ามเสมอ แทนที่จะหาทางแก้ไข เธอกลับทำกิจวัตรนั้นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้นจะอยากให้ความสำคัญกับความฝัน และเธอจะรู้สึกตื่นเต้นแทบทุกครั้งที่ได้คิดถึง ว่านั่นจะเป็นจริง สุดท้ายเธอก็ได้แค่คิดและฝัน ร้านขายยาแผนโบราณเป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งที่เธอต้องแบกรับ และเข้ามาบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง รวมกระทั่ง การปลูกและจัดหาตัวยาต่างๆด้วย connection ที่ผู้เป็นบิดาเคยมีมายาวนาน เกี่ยวกับธุรกิจนี้ทำให้เธอมีช่องทาง สานเจตนารมณ์ของผู้เป็นพ่อ หมอยาประจำหมู่บ้าน ผู้ซึ่งไม่เคยจะบ่นหรือเหน็ดเหนื่อยเลยในการอุทิศตัวเองรักษาผู้คนในชุมชน หรือผู้ป่วยละแวกหมู่บ้านใกล้เลียนเคียง ถึงแม้นผู้เป็นบิดาจะจากโลกนี้ไปนานหลายปีแล้ว แต่ชื่อเสียงและสูตรยาที่จัดรักษา ให้กับคนไข้ ก็ยังมีประสิทธิภาพดีเสมอ และสิ่งนั้นก็ถูกส่งต่อต่อทายาทที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้ ก็คือเธอนั่นเอง ม่านฟ้าสาวน้อยวัยใสที่ใช้ชีวิตเพิ่งผ่านจากรั้วมัธยมปลาย ต้องเข้ามาศึกษาและรับหน้าที่ยิ่งใหญ่นั้น2 ปีเต็มๆ ที่เธอต้องทำหน้าที่ นั้นแทนบิดา แม่พิมพ์ของชาติคือสิ่งที่เธอตัดสินใจ ที่จะเป็นด้วยความรักและความฝัน แต่ความฝันนั้นต้องพังคลืนลงเมื่อผู้เป็นพ่อจากไป ส่วนทายาทโดยชอบธรรม ที่จะต้อง รับสืบทอดกิจการต่อ ก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะไม่สานต่อเจตนารมณ์นี้ของบิดาเป็นอันขาด ด้วยเขาอยากใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ และอาชีพที่เขาได้เลือกจากความฝันไม่อำนวยให้เขาอยู่กับที่ได้เกิน1 อาทิตย์ นักบินประจำสายการบินใหญ่ที่เขาเฝ้าภูมิใจในตัวของตัวเองอย่างมาก ที่เขาสามารถ ไขว่คว้าตำแหน่งนั้นมันมาได้ หลังจากมุ่งมั่นอยู่นานหลายปี ม่านน้ำเขาตัดสินใจที่จะไม่แลกความสัมพันธ์ความฝัน กับกิจการที่ดูเป็นแค่ความภูมิใจของผู้เป็นบิดา ผลประกอบการก็งั้นๆตลอดปีไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ของเงินเดือนของเขาเลยด้วยซ้ำ ม่านน้ำเขายอมรับและเข้าใจว่า สิ่งที่พ่อเขาทำเป็นการช่วยเหลือ ให้ผู้คนได้หายจากความเจ็บป่วย แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยห่างหายจากคำว่าสุขภาพของผู้คนเลยแม้แต่น้อย แม้ผู้เป็นพ่อของเขาจะพยายามรักษาผู้คนเจ็บป่วยมานานมากแค่ไหนก็ตาม คำว่าเกิดแก่ เจ็บ มันก็เป็นสัจธรรม ที่ ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ ต้องประสบพบเจออยู่แล้ว เขาจะไม่แลกความฝันกับภาระหน้าที่นั้นอย่างเด็ดขาด ถึงแม้นม่านน้ำจะเป็นลูกชายคนโตก็ตาม เฮ้ย ยา เราน่ะ มีเรื่องต้องรบกวนยาหน่อยนะ ขอร้องนะเพื่อน ได้สิม่อน มีอะไรเหรอ มีอะไรที่ยาพอจะช่วยได้ ยาก็จะช่วย แต่ ม่อนน่ะ เตรียมตัวบิน หรือยังล่ะคะพรุ่งนี้ ที่ลูกค้าเหมา private jet ให้บินไปที่ยุโรปนะ และที่สำคัญลูกค้าของเรามีแต่คุณหญิงคุณนายทั้งนั้นเลยนะ เที่ยวนี้ เห็นว่าจะไปช้อปปิ้ง แล้วก็แวะเที่ยวอีกที่สองที่ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสักหนึ่งอาทิตย์ งานนี้กัปตันเครื่องรับเต็มๆเลยนะ ไหนจะเงินพิเศษและมีโบนัสจากบริษัทเพิ่มให้ด้วย คำบอกเล่าของเพื่อนสาว ก็ไม่สามารถทำให้ใบหน้าคมคล้ำคลายความวิตกลงได้เลยแม้แต่น้อย เฮ้ย ยา เราน่ะ อยากจะรับงานนี้มากๆเลยล่ะ แต่คงต้องขอบายก่อน ต้องกลับไปเคลียร์ธุระยุ่งๆที่บ้านก่อนน่ะ ถ้าไม่รีบกลับไปจัดการ มีหวังไอ้เจ้าน้องสาวจอมเฮี้ยน ต้องมีงอนเป็นปีๆแน่เลย ม่อน ยิ่งไม่ค่อยมีเวลาไปง้ออยู่ คิ้วเข้มขมวดมุ่นเข้าหากัน จนเป็นปมโลหะ กรามสันเป็นนูนขึ้น จนสังเกตได้ชัดว่า เขาให้ความสำคัญกับความคิดนั้นมากแค่ไหน เมื่อภาระหน้าที่สวนทางกับสิ่งที่ อยากจะทำ ความขุ่นข้องหมองใจ จึงเข้ามาเกาะคลุมหัวใจดวงแกร่ง ได้อย่างง่ายดาย ม่านน้ำจำได้ว่า เคยมีคนถามว่า เขาอยากได้อะไรไหม ตอนนั้นไม่เคยมีคำตอบเลย ไม่รู้ว่าไม่อยากได้ หรือไม่รู้คำตอบ รู้ตัวอีกทีคือวันนี้ รู้แค่ว่า อยากมีความสุขสำหรับคนรอบข้าง รอบตัว และ มีความสุขสำหรับการมีอยู่ของใครคน คนคนนั้นก็คือน้องสาวอันเป็นที่รักของเขา ซึ่งขณะนี้เหลือกันแค่สองพี่น้องเท่านั้น เขาเคยแลกอะไรมาตั้งหลายอย่าง แต่บางทีเขาก็เกิดคำถามว่าการแลกนั้น มันคุ้มค่าบ้างไหม เอาอย่างนี้ไหมม่อน ม่อนรับงานนี้ก่อน ไว้กลับมาเราจะพาม่อนไปง้อน้องสาว สุดเฮี้ยนของม่อน เพราะบริษัทของเรายอมรับว่า นักบินก็มีหลายท่าน แต่เราไว้ใจม่อนที่สุด ยิ่งแขกของเรามีแต่กลุ่มคุณหญิงคุณนายของรัฐมนตรีหลายท่านเลยนะ เราไม่อยากให้มีปัญหาน่ะ ถ้าม่อนรับงานนี้เราจะเพิ่ม โบนัสให้ม่อนอีกเท่าตัวจากที่เคยได้รับมาหนาหนาหนาม่อนนะ ช่วยเราหน่อย ดวงตาคู่งาม กระพริบขึ้นลงปริบๆปากบางเม้มเข้าหากันยื่นไปข้างหน้านิดๆเพื่อหวังอ้อนเพื่อนรักให้เห็นใจเธอบ้าง อย่าน่ะ ม่อนบอกหลายครั้งแล้วว่า อย่าทำหน้าทำตาอย่างนี้กับม่อนอีก และ เมื่อม่อนเห็นครั้งไหนม่อนก็จะใจอ่อนทุกทีเลย ประโยคเสียงสั้นๆเข้มๆโพร่งออกมาแทบจะทันที เมื่อถูกเพื่อนรักรู้ทางเขาแทบจะทุกมิติ ยอมรับว่าการทำงานกับเพื่อนรักมีความสุขมากแค่ไหน ถึงแม้นสมัยเรียนเขาจะพยายามสานความสัมพันธ์ให้ได้มากกว่าคำว่าเพื่อน แต่ความพยายามของเขา ก็ได้แค่พยายาม เมื่อเพื่อนรักบอกให้เขารู้ว่า รสนิยมในเรื่องของหัวใจ ไม่ได้ลุ่มหลงในตัวของบุรุษเพศเลย แต่กลับชื่นชอบและรู้สึกดีๆกับสตรีเพศซึ่งเป็นอัตลักษณ์เดียวกันกับเธอ จนไม่มีที่ว่างให้กับเพศไหนๆเข้ามาอยู่ในหัวใจในฐานะของคนรักได้เลยสุดท้ายคำว่าเพื่อนรัก จึงเป็นตำแหน่งที่เขาต้องภูมิใจอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพื่อนรักของเขามีน้ำใจกับเขาเสมอถึงขนาดเสนอทุนของบริษัท ของสายการบิน ส่งเสียให้เขาเรียนจนจบการบิน และพร้อมรับเข้าทำงานที่บริษัทของครอบครัว นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตทำให้ความฝันในวัยเด็กได้เติมเต็มซึ่งสิ่งนั้นม่านน้ำคิดว่าคือการเดินทางตามความฝันสุดยอดที่สุด ที่สามารถทำให้ได้เป็นจริงในชีวิตของเขา <laughs> ก็ยารู้นี่คะว่าม่อนน่ะน่ารักกับยาเสมอ และยาก็ดีใจสุดๆที่มีเพื่อนรักอย่างม่อน ผู้ชายอบอุ่น และมีการงานที่ดีเป็นผู้ที่มากไปด้วยความรับผิดชอบ แถมหน้าตาดีมากๆ พระเอกละครหลายเรื่องยังต้องชิดซ้ายเลย เวลายาควงไปไหนก็ไม่เคยต้องได้อายใคร ไม่ต้องมาปากหวานเลยยา ไม่เห็นว่ายา จะเคยอยากควงม่อน ไปไหนมาไหนด้วยกันแทบจะนับครั้งได้มั้ง ข้างกายยาเห็นจะว่างเฉพาะสาวๆแอร์โฮสเตสเท่านั้นแหละม่อนว่าน่ะ ถ้าเป็นแม่พวงมาลัยอยู่อย่างนี้มีหวังสงครามนางฟ้าแย่งชิงเจ้าของบริษัทการบิน ต้องปะทุเดือดขึ้นแน่ๆ เมื่อถึงเวลานั้นอย่าหาว่าม่อนไม่เตือนนะเสียงเข้มขู่นิดๆเพื่อหวังให้เพื่อนรักได้คิด ม่อนน่ะ ยาก็แค่บริหารเสน่ห์ก็เท่านั้น แต่เราก็ไม่เคยเลยนะ ที่จะเป็นสมภารกินไก่วัด ยาคิดว่าเดี๋ยวจะเสียการปกครองน่ะถึงแม้นไก่วัดของเราจะน่ากินมากๆแค่ไหน ม่อนก็ใช่ย่อยมีสาวๆรายล้อมมากมายแล้วเมื่อไหร่จะตัดสินใจเลือกเสียทีว่าจะเลือกใครมาทำหน้าที่แม่ของลูกอ่ะ เฮ้ยพูดเรื่องนี้แล้วเราก็คิดๆอยู่นะยา อายุอานามเราก็มากขึ้นทุกวัน แต่เรายังมีความสุขกับการทำงานอยู่เลย ยาก็รู้ว่าอาชีพของนักบินไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราไม่อยากให้ใครมาทนเหงากับเราน่ะ ยิ่งมาเป็นแม่ของลูกด้วยแล้ว ถ้าได้คนที่ไม่เข้าใจก็รังแต่ จะก่อให้เกิดปัญหา ถ้าเกิดมีลูกด้วยกันแล้วยิ่งแล้วใหญ่เราไม่อยากให้เกิดปัญหาในเรื่องของเวลาน่ะ ก็ดูอย่างน้องของม่อนสิโตมาด้วยกันคลอดออกมาจากท้องแม่เดียวกันแท้ๆยังไม่เข้าใจม่อนเลย ดูสิ งอนตุ๊บป่องไปแล้ว ว่าม่อนไม่ให้เวลาหรือให้ความสำคัญ แต่ยาวคงรู้นะ เราเป็นลูกผู้ชายสิ่งแรกที่ควรจะคิดถึงก็คือความมั่นคงของครอบครัว รังแต่จะอาศัยเงินจากร้านขายยาแพทย์แผนไทย ที่เป็นกิจการของครอบครัว มีหวังเรากับน้องสาว คงอดตายไปแน่ เราเคยเสนอให้เลิกทำนะแต่เจ้าฟ้าไม่ยอมเพราะคิดถึงคำสั่งเสียของพ่อก่อนตายน่ะ แต่เราก็จำไม่ค่อยได้หรอกว่าท่านสั่งเสียว่าอย่างไรบ้าง เอาเข้าจริงๆม่อนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ ตั้งแต่เข้ามาเรียน เพื่อฝึกเป็นนักบินแล้ว ภาพแห่งอดีตกลับย้อนมาให้ม่านน้ำได้คิดถึง เมื่อพูดมาถึงช่วงรอยต่อของชีวิต ม่อน ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากหรอก ถ้าม่อนรับงานบินไปยุโรปในเที่ยวนี้ จบทริป ยาสัญญาว่า จะไปช่วยม่อนง้อน้องสาวให้ได้ เพราะม่อนก็รู้นะว่า ถ้าเป็นเรื่องสาวๆ ต้องยกให้ยา จะเซียวหรือใจแข็งมากแค่ไหน ถ้าให้ยาได้ลงทุนง้อแล้ว ร้อยทั้งร้อย ใจอ่อนแทบทุกราย รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบ อยู่เต็มดวงหน้างาม เมื่อคิดถึงความสามารถพิเศษ ที่หาใครยากนัก จะเทียบเทียม จริงน่ะ จริงนะยา ถ้าเรารับงานนี้ ยาจะทำให้เจ้าฟ้าไม่โกรธเราไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ชายหนุ่มจับจ้องดวงตาคู่คมกับเพื่อนรักอย่างหวังคำมั่น เพราะเขาก็รู้ทั้งรู้ว่า น้องสาวของเขาง้อยากมากแค่ไหน ตั้งแต่เล็กจนโต น้องรัก มักจะมีเหตุผลตัดพ้อหรือโทษเขาอยู่เสมอ เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในความสัมพันธ์ น้องรักจะโป้งและโกรธเขาเป็นเดือนๆ ถึงขนาดบ่อยครั้ง เขาต้องอาศัยผู้เป็นพ่อเคลียร์ความรู้สึกให้เสมอๆ แต่ก็ว่าแหละ คงเพราะความรักจึงทำให้เขาได้รับการให้อภัยอยู่บ่อยครั้ง แต่พอไม่มีพ่อแล้ว เขาก็เข้าถึงความรู้สึกของน้องสาวได้ยากขึ้น ความห่างไกลทำให้น้องรักยื่นคำขาดถึงขนาดตัดพี่ตัดน้อง ถ้าเขาไม่ไปพบเจ้าหล่อนตามเวลาที่เธอต้องการ แต่เพื่อนรักกลับเป็นผู้มาให้ความหวังที่จะทำให้เขาพอมีทางออกของปัญหานี้ และเขาเชื่อว่าเขาจะได้รับการให้อภัยในความผิดถึงความห่างไกลที่เขาเลือกในการดำเนินชีวิต โอเคม่อน เล่าสัญญาว่าม่อนจะได้รับการให้อภัยจากน้องสาวเป็นแน่ และยาเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จได้ถึง 1,000,000% เลยแหละ ระหว่างที่ม่อนขึ้นบิน เราจะใช้เวลานั้นคิดแผนการง้อน้องสาวของม่อนให้สำเร็จ และก็แยบยลที่สุด ม่อนกลับมา เราก็จะร่วมกันดำเนินตามแผนการนั้น ยาจะไม่ทำให้ม่อนผิดหวังอย่างแน่นอน คำมั่นสัญญาของเพื่อนรักทำให้พ่อนักบินคลั่งงาน ไม่มีทางเลือกเป็นอื่น นอกจากรับภารกิจในครั้งนี้